โอ้หนาวจนควันออกปากนี่
ฮะ
โอ้กล่องคือสดแต่ว่า
ลดแล้วเนาะไอ้ระดับ
บ่ธรรมดาเด้
ของข่อยก็สิสดนังสิดิบ่
เขาไปตั้งค่ามันจะมีตั้งค่าอยู่แบบสิเอา โฟร์ เค ก็มีนะ
บ่ เห็นฮอด
มันจะมีไอ้
รูขุมขน
อืมแต่ถ้ากล้องหนามันก็บ่ปานใด เอ่อสวัสดีครับวันนี้เรามา
เขากล้องเขากล้อง
เพื่อสิกินได้เนาะยูทูบเบอร์ เดี๋ยวก็สุกเลยแหละ
เจอเจอมันย่างดี ตาเดี๋ยวแกะ
โอ้ บัวเป็นสีขาวจังซี่ ไม่แนวเปลี่ยนนี่
บ่บ่คือใหม่บ้านเฮา ไม่ต้องเผาถ่าน
นี่กิมจิหมึกยักษ์นะครับ ไอ้ทรจีโคกี เออ
บอกกัน
บรรยากาศตอนเย็น ข้างฟาร์มนะครับ
มันก็โตหน่อยสิ ไปซื้อจักกิโลละหมู
โอ้ยซื้อสองถุง
โอ้มอนน่ะเธออยากเด้อฮะ
อยากกันแล้วเคยได้กินนำ
บักทั่วเน่า
เคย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 ได้กินนำ
บักอยู่หันน่ะอยากลงใต้ดิน
สวัสดีครับสวัสดี
โอ้มีหัวอาหารพอจะปอดต้องบดทำท่าอยากกิน
วันนี้เรามา กิน
ไอ้ดอกมันยังหุบเข้าไปจากกัน
หมูย่างนะครับ
เข้าไปในขุม
หมูย่างข้างฟาร์ม
ชิวๆ
ไลฟ์สดไว้ที่อยู่
ลง YouTube เลยนะ
อืมมื้อนะเฮาก็ย่างกินเอาว่ะ
การกินหม้องหันบ่แซ่บคือหม้องนี้
แม่น
โอ้ อยากได้แต่เลี่ยมหน้ามึง ขอถึงเงินแต่งโน้ตบุ๊ก
แม่สิออกให้บ่ต้องไปกวนได้เขาเก็บเงินเก็บคำเงินแม่เขา โอ้ย
ปลูกอีหยังล่ะนั่น
ไม่ได้ สิปลูกบักม่วงมาลูก
เอาเชฟเชฟแทนว่าไงครับเชฟแทน
บัดเมื่อให้ได้กินหมากเด้อ
เนื้อเนื้อของเรา
จากประสบการณ์ที่ไปทำที่แอนตาร์กติกามา
อยู่ว่าเมื่อได้กินหมากเด้อว่าซั่นอยู่ว่า
ผมก็ว่า น่าจะอร่อยที่สุดในโลกแล้ว
อ๋อสุดยอดแล้วครับ
อันนี้ นั่ง นั่งหม้องใดก็นั่งไปเถอะนะเอา ให้ลูกไผ่เอาไปนั่งในคนน้อยๆเออนั่งยังไงก็นั่งเถอะคนอ้วน
เดี๋ยวเราจะมาห่อสไตล์เกาหลีให้ดูนะครับ
อืมนั่งเลย
ได้ เดี๋ยวนี่บ่จักม่วงเลยนี่เที่ยว จักม่วงอยู่ เดี๋ยวจักม่วงเที่ยว
ทุ่ม
ทุ่มครึ่ง
ฮะ
ทุ่มครึ่ง
ทุ่มครึ่ง ทุ่มครึ่งพ่อเดี๋ยวอากาศทุ่มครึ่งนั่น
อันนี้หมึกกิมจินะครับ
มันมันเคยได้กินน้ำ
หมึกยักษ์กิมจิ
เขาย่างหมู อืมเขาย่างหมูเนาะ
โอ้ยแต่รู้ตัว สาหัวมือนี่ถือคน
เฮ็ดเฮ็ดเอาแล้วเที่ยว แม่
อืมหมายเอาแบบ
ลูกกำลังถ่ายลง YouTube มีหินรับอยู่นี่ แต่ว่างั้น
แล้วก็มีแต่ว่ารับบ่เป็น
มีบ่
เที่ยวก็ไปซื้อไม้ใช่นะ
โอ้ บ่ขูดขูดซื่อๆก็ได้เพราะว่าขูดไปขูดมา
นี่นะครับ
ซื้อไม้อัดบอกได้เจ้าของ
แบบเกาหลีนะครับ
อืม
หางบก่อนไอ้ที่ว่า
อืม
มีธุระอย่าง
พี่นากระปุกเฮือนอยู่ดอกอยู่หน้าก็บักเบด มันจึงบ่ได้เที่ยวไกล
โอ้พีดเลยนี่ เที่ยว
สวัสดีครับ หมึกยักษ์กิมจิ
เยืน
อุ๊ย
เยืน
มันมันมันไอ้มันเคยได้กินน้ำ ที่เขาไปกินเรื่อย
ยืนว่าซั่น
อืมกิน
ใช่แล้วมันยังแบบยืนแบบโตลอย
เรื่อง อย่างเดี๋ยว ไป พอขี่รถไปคุณเลย
อืม
เพิ่นเฮ็ดงานอยู่ไสล่ะผู้ใหญ่อ่ำ
อืมอืม
เราเป็นยามบัดนี้เราปลดเกษียณมา
อืม
มาอยู่บ้านบ่
อืม
เออเราได้ ประกันสังคมหกหมื่น
คล้ายๆว่า เขาจ้างออก
พี่นา
บ่
ถึงเวลาแล้วนะประกันสังคมเสียหายนะ
อืม อ๋อเวลางานแล้ว
พี่นาจังเฮ็ดอืมพี่นาพี่ฮื้อพี่นาจังเฮ็ด
อืม
เฮ็ดแล้วก็บริษัท
อืม อืม
บริษัทยาม
อืม
หมึกยักษ์กิมจิ
แม่นบ่ต้องปล่อยมันด่าบอกแกง อืม
บรรยากาศชิวๆครับวันนี้
น้าบอกแกง
อย่าเบาแห้งเลย
อืม
เขาก็เรื่อง
จังซี่โอ้น้ำบ่เกลี้ยงอยู่
ทางพุ่นยังว่าซิวๆทางนี้น้ำบักแกง
เพิ่นสิให้แม่เลี้ยงเพิ่นอีก นี่ที่นายกรรมแล้วเพิ่นก็สิไปอั่น
เอาเลย
กรุงเทพ
แล้วบ่มีลูกบ่แม่
จ้างคณะอยู่บ่ เมียมันเฮ็ดแล้วก่อนเนาะว่าไปเฮ็ดซอย
เธอเฮ็ดเร็วได้เธอสลาดนำ
อืม
เฮ็ดซอย อันนั้นนี่ว่าซั่น
อืมซอยเอ็น
เออ
ซอยเพื่อนตัวในผัวเพื่อนเพื่อนตัว
อืม อืมไปที่นั่น
ไอ้
ได้ไหมบ่บอกให้ฟังฟังแล้ว
เออ